ค่ะ
ค่ะ ไอดิฉันสุรภาปลัดพรมมาจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ผู้แนะนำเข้าสู่ ให้ธุรกิจและให้รู้จักไลฟ์เวฟคือคุณทพัฒสอนชัยพลวิสิทธิ์นะคะ ค่ะ ดิฉันก็ ประทับใจใน ผลิตภัณฑ์ X39 มากเลยนะคะเพราะว่า ช่วยให้ ดิฉันได้หายจากการ เจ็บป่วยนะคะ ก็ หลังจากที่ดิฉันก็ปกติก็เป็นคนที่แข็งแรงมากนะคะ แล้วก็อยู่หลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วเข็มที่สองก็ไม่แน่ใจว่าผลจากวัคซีนไหม หรือว่า แล้วก็ด้วยวัยที่ เราอายุมากนะคะทำให้ดิฉันเจ็บป่วยนะคะก็คือ ปวดข้อปวดเข่านะคะข้อมือนี่ทุกทุกนิ้วเลยนะคะข้อแขนแล้วก็ไหล่ก็ยกไม่ขึ้นเข่าสองข้างบวมนะคะแล้วก็เท้าก็บวมเดินนี่ยกเท้าไม่ได้เลยนะคะซึ่ง ช่วงเป็นนี่ทรมานมากนะคะมันเป็นพร้อมๆกันก็ ตอนนั้นก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้วนะคะไม่อยากได้อยากดีแล้วเพราะว่ามันทรมานมากแม้แต่จะใช้ชีวิตประจำวันก็ยังลำบากนะคะก็ หลังจากที่ป่วยก็ ไปหาหมอนะคะหมอที่คลินิกที่ว่าเก่งนะคะก็ไปรักษาแล้วก็ยังไม่หายนะคะแล้วก็ไปโรงพยาบาลนะคะ ที่อำเภอแล้วก็ที่จังหวัดนะคะที่ว่า มีเทคโนโลยีในการทางการแพทย์ที่ที่สูงมีอาจารย์หมอก็ยังไม่หายนะคะเพราะว่า หมอท่านก็รักษาตามอาการของเรานะคะท่านก็จะดูอาการแล้วก็ซักถามประวัตินะคะท่านก็รักษาให้ยามานะคะก็มันไม่หายพอยาหมดมันก็กลับคืนมา วนเวียนอย่างนี้เราก็เลยว่าถ้าอย่างนี้เราก็คงจะแย่เพราะว่าเราไม่อยากกินยาเพราะยามันเป็นเคมีเรารู้ว่าผล ผลต่อเนื่องมันเป็นอะไรก็เลย พยายามหา ทางอื่นไปฝังเข็มนะคะ ไปฝังเข็มไปนวดแผนไทย กายภาพบำบัดมันก็ไม่หายนะคะก็โชคดีที่มาเจอ X39 นะคะหลังจากที่ใช้วันที่สามอาการ ปวดเข่าที่บวมก็เริ่มก็เริ่มดีขึ้นนะคะแล้วก็ จากนั้นมา อ่าพวกข้อมืออะไรต่างๆมันมันดีขึ้นโดยไม่น่าเชื่อแล้วก็แทบแทบไม่มีอาการตอนนี้ก็อาการทุกอย่างมันหายหมดเลยนะคะก็ประทับใจมากนะคะนอกจากการบาดเจ็บที่มันมันหายไปแล้ว ยังได้สุขภาพย้อนวัยนะคะ ในเรื่องอ่าความสวยงามนะคะริ้วรอย อ่าอันนี้เราไม่ได้มองตัวเองแต่ว่าคนอื่นเขาทักนะคะว่าโอ๊ยไปทำอะไรมานะคะหรือบางคนก็ถามว่าเอ้าเดี๋ยวนี้ยังทำงานอยู่ที่ไหนอยู่ที่เดิมไหมเราก็บอกเราเกษียณมาหกปีแล้วนะคะเขาก็ทึ่งนะคะว่าโอ้เป็นไปได้ยังไงนะคะอันนี้ก็คือผลที่คนอื่นเขาเห็นเรานะคะแล้วความกระฉับกระเฉงนอกจากริ้วรอยเราหายไปแต่ก่อนอ่าหนังแบบว่า ตาตามันก็ปิดลงมาเพราะเพราะหนังตามันห้อยนะคะเราก็คิดว่าโอ๊ยจะไปทำตาสองชั้นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะคะตาสองชั้นชัดเจนนะคะตีนการิ้วรอยอะไรมันหายไปนะคะก็ประทับใจมากนะคะแล้วอ่า ในเรื่องเส้นผมแต่ก่อนเป็นผมเส้นบางเบาเดี๋ยวนี้ อ่าผมมีน้ำหนักนะคะแล้วก็ไม่ร่วงก็ประทับใจมาก และวันเมื่อคืนนะคะในเรื่องสายตาชัดเจนมากก็คือแต่ก่อนจะสน อ่าสนเข็มนะคะเอาด้ายใส่เข็มสอยนะคะ ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยถึงจะสนได้แต่เดี๋ยวเมื่อคืนอ้าวไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะคะสนได้ ใส่เข็มสอยได้ก็ถือว่าโอ้อันนี้สุดยอดก็ทึ่งมากนะคะ ก็ประทับใจนะคะความกระฉับกระเฉงเหมือนเรากลับมาเป็น เป็นสาววัยรุ่นอีกครั้งหนึ่งจะลุกจะนั่งไม่ต้องอดต้องโอยแล้วก็ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะแล้วก็ที่ดิฉันมั่นใจแล้วก็ชัดเจนก็คือหลังจากที่ใช้ไปหกเดือนก็ไปที่โรงพยาบาลเพื่อขอให้อาจารย์หมอตรวจเช็คร่างกายให้เพราะว่าเราว่าตั้งแต่ภูมิ ภูมิชั้นลึกเลยทั้งเอ็กซเรย์ข้อเข่าทั้งปอดทั้งอะไรทุกอย่างนะคะตามข้อต่างๆแล้วก็ตรวจเลือด ตรวจเลือดก็ต้องจ่ายพิเศษอีกนะคะ ห้าพัน บาทที่เบิกไม่ได้ปกติเราเป็นข้าราชการบำนาญก็เบิกได้นี่เราจ่ายพิเศษอีกเพื่อให้คุณหมอตรวจเชิงลึกเลยว่าเรามีโรคอะไรไหมภูมิแพ้อะไรไหมผลออกมาดีหมดทุกอย่างนะคะดิฉัน คิดว่าผลจากการที่เราใช้มาหกเดือน ก็ทำให้มั่นใจมากเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ X สามสิบเก้า สุดยอดจริงๆนะคะ ก็อยากให้ ทุกท่านได้มั่นใจนะคะ ดิฉันก็ขอขอบคุณท่านเดวิดชวิตนะคะ ที่ผลิต ผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ชาวโลกได้ใช้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์มาแชร์ให้ให้ความรู้เราก็นำมาปฏิบัตินะคะ นอกจากใช้ X สามสิบเก้า แล้วเราก็ปฏิบัติในสิ่งดีๆ เพื่อให้เราจะได้อายุยืนยาวค่ะ ก็ขอให้ทุกๆท่าน สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดิฉันก็ขออนุญาตแชร์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ